คนที่ทำให้รู้จักพระอุปคุตคนแรกคือกฤษศรีภูมิเศรษฐ์เนี่ยมด ลองบูชาพระอุปคุตกันไหมเราสองคนน่ะหลังจากนั้นปุ๊บอยู่ดีๆก็ไปพม่า อ๋อเนี่ยเหรอพระอุปคุตหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกปลาบปลื้มรู้สึกว่าตัวเองอ่ะ มีเงินเมื่อไหร่ก็จะหล่อพระอุปคุต ปรากฏว่าตัวเองอ่ะหลังๆอ่ะเมื่อก่อนนี้ก็ทุกครั้งที่มาขอพระอุปคุตเนี่ย การเงินเชื่ออย่างนึงว่าไม่เคยอดไม่เคยอยาก เวลาที่แบบมันถึงจุดวิกฤตถามว่าตัวเองเคยมีจุดวิกฤตไหมตัวเองเคยมีเงินหลายๆสิบล้าน
ครับ
โดนโกงไปหมดเลยจำได้เลยวันนี้ก็มานั่งร้องไห้เนี่ยในโบสถ์เนี่ยแหละแต่วันนั้นเป็นชีวิตที่เปลี่ยน
ค่ะ
ก็เลยมาที่วัดนี้เว้ย
ครับ
แล้วก็บอกว่า
ขออะไรอ่ะ
ขอให้แบบว่าไอ้คำว่าขอให้เห็นกลับไปเห็นเงินล้านอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ขอให้มันเกิดขึ้นมา
ถ้าหากผู้ใดมีบุญที่ได้ใส่บาตรพระอุปคุตนี้แหละ จะเป็น จะเป็นบุญกุศลต่อผู้นั้น ผู้นั้นมีบุญได้มีพระอุปคุตมาบิณฑบาตจะโชคดี